เห็นนะคะเห็นนะ
วันนี้เรามาเกาหลีนะคะ
มาเกาหลี ตอนนี้เรากำลังสิขึ้นรถเนาะ มาแวะท่าแตงหน่อยนึง
ปาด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  สิไปไสนี่
ไปทัศนะ
ปา สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ปาพี่น้องยายเชอรี่สิไป ทัศนะได้มื้อนี้พี่น้อง ทัศนะอยู่ไสนี่
อยู่
เลี้ยวมา เลี้ยวไปตะแวน
อยู่โรงหมอหน่อย
โรงหมอน้อยอยู่เมือง
กกพุงเมืองท่าแตง
แขวง
แขวงเซกอง
นะการแต่งตัวของเพิ่น
ลุกตั้งแต่ดึก
ว่าสิไปปะแล้วหาบ่ทันได้แล้วแต่งตัว
ๆไปก็ไปข้อยก็บ่ไป
บ่ไปเฮ็ดจังได๋สิได้
ขี่รถบ่ได้หมู่สิหา ถือสงถือหยังไปข้างแน่เลย
ขี่รถยังไป
ขี่รถเมล์
ขี่รถโดยสารรถมีนำเป็นขบวนแล้วอะมันจังม่วนมันก็ม่วนแล้วไปทัศนะ
บ่นะเขาบ่อยากไป
บ่อยากไป เป็นหยังบ่อยากไป
ข้อยขี่รถบ่ได้
ขี่รถบ่ได้เหตุผลที่สิบอกอาจารย์ขี่รถบ่ได้
ขี่รถบ่ได้มันวินหัว
วินหัว
วินหัว ฮะอลีข่อยขี่รถเมล์บ่ได้
เจ้าแห่งหาวอยากไปยังว่า
บ่นะ ลุกแต่ว่าแจง
ลุกแต่4 โมงพี่น้องเพื่อสิแล้วซั่นได้ส่ำนี้แหละ4 โมง อันนี้เข้ามาเอาละ
บ่แม่น
สบายดีสบายดีพี่น้องอีกเทื่อเด้อพี่น้องเด้อสบายดีอีกครั้ง ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเมียสิไป
คือหัวแท้
เมียสิไปทัศนะกล้องก็บ่อยากแจ้งบ่ได้มันมืด เมียสิไปทัศนะอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เมียนี่ปะอีกแล้ว
ข่อยเมื่อได้เด้อ
บ่นะ
คำไว้ก็สิได้กลับบ้านพี่น้องเมียก็สิไปเฮ็ดหน้าที่ของไผของมันพี่น้องคำไว้ก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
โอ้ยจังเลยขอโทษโจ้
เมียก็ไปหลินไปเที่ยวผัวก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดปู <laughs> ไปสิย่างไปบ่
ไปสิย่างไป ขอไป ขอไปจะไปส่งไปสิย่างกับหมู่ข่อยหลายคน
อ๋อ ดีแล้วซะบ่เปลืองน้ำมันรถ คำไว้ก็สิได้เดินทางกลับบ้านพี่น้องยายสิริก็สิได้ไปทัศนะ กับหมู่หลายคน
เปิดพัดลมเตี๋ยไป
ฮอดก็เปิดพัดลมพี่น้อง เฮ็ดหน้าที่ของไผของมันแหละ ก็สิไปแล้ว ม่วนแหล้วเนาะไปทัศนะเนาะพี่น้องเนาะ
บ่นะ ข้อยบ่อยากไป
ไปเป็นหมู่เป็นกลุ่ม
ขี่รถบ่ได้ ข้อยไปส่องเบิ่งหมู่พู้นเนาะ
ขี่รถ สิไปแล้ว
ฮะ
โอ้พี่น้องเอ้ย เมียเรา
มันมืด แยงแต่แว่นอยู่บ้านแหละเนาะ
ไปแมเอากล้องไปนำแล้วเอามาส่งเด้อ
หึ
เอากล้องไปนำแล้วเอามาส่งเด้อ
เอาไปบ่
เชอรี่พาเที่ยวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยให้ยายเชอรี่ถือกล้องไปถ่ายบรรยากาศที่บ่อนเพิ่นไปทัศนะเด้อพี่น้องเด้อ ยายเชอรี่ได้ฮอดบ่อนที่เพิ่นสิทัศนะแล้วพี่น้องเพราะว่าคำไหวให้เพิ่นถือกล้องไปถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปรับชม กันเลยพี่น้องเพราะว่าให้เมียไปถ่ายบรรยากาศพี่น้อง เพิ่นก็ได้ลงแต่รถเพื่อไปเข้าไป อ่านไต้ธูปไต้เทียนเนาะขออันนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีแต่ขบวนสาวแพทย์พี่น้องเอ้ยพู้นมีแต่ผู้งามๆชุดดำ ไปทัศนะ อ่ะพี่น้องไปรับชมนำกัน กับช่องยายเชอรี่ <laughs> มื้อนี้เป็นช่องยายเชอรี่เด้อพี่น้อง
ป้าทาแน่ป้า ตอน เป็นขบวนเนาะไปเป็นขบวน ตาแนมหนามาแน่ผู้สาวสองคน ไปเป็นขบวนเนาะ ใส่เจ้ารองเท้ามาผิดบ่ ยังใส่บาคาอยู่ใหญ่อันนี้ อันนี้ หนาวไหน กำลังแก้ขาเนาะ
เอานะ
ถ้าจะเข้ากล่องมา ເຮົາກຳລັງຊິໄຫວ້ພະໄຫວ້ຫຍັງເນາະ.
ສາມດອກມີແຮງ
ໄລຟ໌ສົດເລີຍຢູ່
ພໍດີ
ມື້ນີ້ພົບກັບເຈີນເຊັ່ນເຄີຍເนาะ จะมา
ເຮັດຫຍັງ ເຮັດຫຍັງ?
วันนี้เรามาเกาหลีนะคะ
เกาหลี
ເອົາຜູ້ລະດອກ
ຂໍນີ້ຕິເຮີ້ຍ
ຜູ້ລະດອກ ເອົາຕາ
ເກັບຄືນບໍ່? ເອົາເກັບຄືນກໍໃຫ້.
ເອົາເບິດບໍ່?
ເຈີນ ເຈີນ ມາມື້ນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ? ມ່ວນບໍ່?
ມື້ນີ້ມ່ວນແຮງເນາະ.
ມ່ວນແຮງບໍ່?
ເຕັ້ນແອວດັນປັດຈົນແບບວ່າແອວເຄັດເດນີ້.
ບໍ່?
ມາພົບກັບຢູ່ ມາທ່ຽວຢູ່ກັບປະເທດຍີ່ປຸ່ນເນາະ.
ຍີ່ປຸ່ນ ຍີ່ปุ่ນປາກຊ່ອງບໍ່?
ອາກາດດີໆເນາະ.
ອາກາດດີໆ ບໍ່?
ຍີ່ປຸ່ນປະເທດລາວເນາະ.
ອໍ
ມາພົບກັບເຈີນເຊັ່ນເຄີຍ ມື້ນີ້ມາກັບລາຍການທົວ.
ໄປທ່ຽວຍີ່ປຸ່ນ.
ວາງທັງສອງ ວາງທັງສອງອັນ ເຕັ້ນ
ເຮົາຊິໄດ້ໄປໄຫວ້ພະເນາະ. ຂໍພອນໃຫ້ໄດ້ຜົວບໍ່ສ່ຽວ?
ບໍ່ ຊິຂໍເຮັດຫຍັງ? ໄດ້ຜົວໄດ້ພອກ ບໍ່ຕ້ອງເອົາມັນດອກ.
ໂອ້ຍ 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 ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິຂຶ້ນລົດເນາະ. ປາກຊ່ອງອາກາດໜາວ. ຫາແນ່ຕາ ຜູ້ກະທ້າຍໄປ.
ໄດ້ຮອດສຸກສາລາເນາະ ສຸກສາລາບ້ານກົກພຸງ ເມືອງທ່າແຕງ ແຂວງເຊກອງເນາະ. ຍິ້ມແດ່ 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 ມ່ວນບໍ່? ມີແຕ່ສາວແພດເນາະ ສາວແພດ ບ່າວແພດ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິເມືອເນາະ ຮອດມາ ກຳລັງຮອດໜອງຟາມ ໜອງຟາມທ່າແຕງແມ່ນບໍ່ເວີຍ?
ບໍ່ໄດ້ເປັນອີຫຍັງກັບເຂົາ
ມີສິດ ເຮົາກຳລັງຊິຂຶ້ນລົດ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິຂຶ້ນລົດເນາະ ມາແວ່ທ່າແຕງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ບັນຍາກາດ ກຳລັງຊິຂຶ້ນລົດເນາະ.
เอาเนาะพี่น้อง ก็สิได้อำลาพาจากกันเพียงเท่านี้พี่น้อง ป้า ผู้สาวเต้นพี่น้องเอ้ย ยายเชอรี่เป็นมือกลองพี่น้องเอ้ย อันถ่ายก็บ่อันนี้ปานใดพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง ป้า แอวดีอีหลีผู้สาวอันนี้ <laughs> เอาพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง ป้า ม่วนคักอีหลีพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง โอ้ ผู้สาว <laughs>